ทริปนี้จะเป็นการจับเวลานะครับ ว่าเราขับมอเตอร์ไซค์ไปลำปางจะใช้งบประมาณเท่าไหร่ จะไม่ค่อยเน้นเรื่องการท่องเที่ยวมากเท่าไหร่นะครับ แต่ก็จะมีเหตุการณ์ต่างๆ ระหว่างการเดินทางอยู่ด้วยนะครับทุกคน
และตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปจังหวัดภาคเหนือนะครับ นั่นคือจังหวัดลำปาง ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกนะครับ ที่ผมเดินทางที่ไกลที่สุดนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาตามชมระหว่างการเดินทางของผมนะครับ นะครับ นี่ก็คือเป็นบรรยากาศของทางจังหวัดอยุธยานะครับ ผมจะเริ่มจากจังหวัดอยุธยา คือประตูน้ำพระอินทร์นะครับ คือเขตติดต่อกับจังหวัดปทุมนี่เองครับ ทุกคนเนี่ยครับ
จังหวัดแรกที่เราจะผ่านคือจังหวัดอ่างทอง และต่อด้วยเขตวีรชนคนกล้าคือจังหวัดสิงห์บุรีครับ และช่วงที่ผมเดินทางนี้ก็คือช่วงปลายปีนี่เองครับ ก็ค่อนข้างจะมีด่านเยอะนิดนึงครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เรามีมอเตอร์ไซค์ไงก็ไวกว่าครับ สามารถซิกแซกได้ และเขตต่อไปที่เราจะวิ่งผ่านคือจังหวัดชัยนาทครับ และก็เป็นด่านที่สองครับ ที่เราจะวิ่งผ่าน ก็อาจจะล่าช้านิดนึงครับ เราไปกันต่อครับทุกคน เมื่อเราพ้นจังหวัดชัยนาท จังหวัดต่อไปก็คืออุทัยธานีครับ
เดี๋ยวผมจะแวะเข้าห้องน้ำครับทุกคน เดี๋ยวต้องแวะเข้าห้องน้ำเดี๋ยวครับ ตอนนี้ผมจอดพักรถอยู่ที่ปั๊มนะครับทุกคน เอ่อ น่าจะอีกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ โลจะเข้านครสวรรค์ครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ผมจอดนะครับ คนก็ยังเยอะพอได้อยู่ครับ นี่ก็จอดรถมอเตอร์ไซค์อยู่ที่นี่นะครับทุกคน
ก็สิ้นสุดจังหวัดอุทัยธานีครับ และก็มาเจอด่านที่สามครับ จุดนี้จะเป็นจุดที่จะเข้านครสวรรค์นะครับ แต่ผมจะไม่เข้าตัวเมือง เพราะว่าไฟแดงและรถติดมาก ผมจะใช้สายเลี่ยงเมืองที่ออกไปทางเขาหน่อนะครับ และจะทะลุออกกำแพงเพชรจะง่ายกว่าครับ และผมขอตัดมาที่จังหวัดกำแพงเพชรเลยนะครับ จุดนี้คือจังหวัดกำแพงเพชร แถวเขตคลองแม่ลายเป็นจุดที่มีของฝากทั้งสองฝั่งทางเลยครับ เดี๋ยวสิ้นสุดตรงนี้ก่อนจะเข้าจังหวัดตาก เราจะจอดพักกันก่อนครับ
ตอนนี้เวลานี้ผมก็จอดเข้าห้องน้ำนะครับ เบรกกันครับ เพราะว่าขับมาไกลก็เมื่อยพอได้ครับทุกคน เดี๋ยวเราไปต่อครับ
ในระหว่างที่ผมเดินกลับไปที่มอเตอร์ไซค์ก็หันไปเห็นคุณลุงคนหนึ่งครับ น่าจะรถเสียครับ ก็เลยขอเข้าไปดูและสอบถามเผื่อมีอะไรให้ช่วยครับ
วันน้ำรั่วแล้วครับพี่
นะฮะ
วันน้ำรั่ว
ครับ
โอ้โห
ความร้อนก็ขึ้นไป
ว่ามันรั่วเยอะด้วย ดูจากข้างล่างก็น่าจะรั่วเยอะอยู่ครับพี่
ความร้อนแล้วมัน
โอ้ไม่อยู่แล้วพี่ ดูดิ ไหลหมดแล้ว ไอ้คันรถเก๋งผมก็เคยเป็นอย่างนี้แหละ ครับ ถ้าขี่ไปเครื่องน็อกแน่ ร้านอยู่ไกลปะล่ะพี่
ก็ไม่ทราบ เดี๋ยวเช็คดูก่อน
ไม่ถ้าถ้าไปไกลเดี๋ยวผมไปส่งก็ได้
ไม่เป็นไร
ผมผมเคยเป็นอยู่อาการเนี้ย
งั้นเหรอ
มันรั่ว
เลยตอนนี้ต้องหยุดแล้วไปใช้ได้แล้วใช่ไหมเนี่ย
ครับถ้าไปน็อกครับพี่
อ่า
ถ้าถ้ามันซึมซึมแล้วก็ค่อยๆเติมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องดูเกเกความร้อนด้วยนะ
ครับครับตอนนี้ลดลดลดขอบคุณมากนะขอบคุณ
ครับครับนึกว่ามีอะไรช่วยพอดีผมไปเที่ยวเหนือ
แต่ดูเหมือน เขาจะไม่ต้องการความช่วยเหลือจากเราครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเราทำดีที่สุดแล้วครับ เราก็เดินทางต่อครับท่านผู้ชม
เคยคิดไหมว่าตัวเองหลงทางอะ
ไม่
แล้วรู้ได้ยังไงว่ากำลังไปถูกทางล่ะ
เดินด้วยศรัทธาไม่ใช่ด้วยตา
หมายความว่ายังไงอะ
หมายความว่ารู้ถึงบางสิ่งได้โดยที่ไม่ต้องรู้สิ่งนั้นไง
เราก็กำลังจะเข้าเขตจังหวัดตากแล้วนะครับ
สงบเสงี่ยมตรึงตาตรึงใจ เรียบพร้อมสมสมัยคุณสตรีที่สูงส่ง เสมือนขุนเขาสลับเหลี่ยมกลมกลืนกลางด ง รงานทะมึนยืนยงมั่นคงในปัตตภี
พอเริ่มเข้าเขตจังหวัดตากเราก็จะเห็นภูเขา โอ้โหเรียกว่าวิวสวยงามครับ เขตบ้านตากเขตเถินเนี่ยครับทางโซนเนี้ยภูเขาจะเยอะนิดนึงครับ เดี๋ยวเราจะพักรถและเติมน้ำมันเชื้อเพลิงอีกรอบนะครับ
คิดว่าใช้ใช้แต้มแลกเป็นตังค์ได้ไหมครับ
อ๋อ ถ้าเกิดว่า
ถ้าแต้มถึงนะ
มีพันลิตรก็จะแลกได้ร้อยหนึ่ง
มันมันต้องกี่คะแนนนะ
พันคะแนน
อ๋อต้องพันหนึ่งเหรอ
พันคะแนน
นั่นอะไรตลาดเลย
ตลาดมูเซอร์
อ๋อตลาดมูเซอร์เหรอตอนนี้ผมก็แลกสิทธิ์ช่วงปีใหม่ครับทุกคนครับ
ที่ไหนคะเนี่ย
เป็นลำปางครับพี่
ค่ะ
ต้องเรียกว่าผมอาจจะถึงช้ากว่าชาวบ้านนิดนึงครับทุกคนก็อาจจะต้องจอด ถ่ายเก็บภาพบรรยากาศครับมาแล้วไม่อยากให้เสียเที่ยวนะครับทุกคน เพราะว่ามาไกลด้วย เมื่อพักเต็มที่แล้วก็เดินทางต่อกันเลยครับ
โอ้ นี่ขับมาเห็นยอดภูเขาสวยงามมากเลยครับทุกคน
โหเรียกว่าวิวดีจริงๆครับทุกคนถึงแม้ผมไม่ได้จอด ชมวิวมากมายเลยครับ แต่มันเห็นด้วยตาเปล่าที่เราขับมาเนี่ย แล้วอากาศก็ไม่ร้อนเลยนะครับเรียกว่าขี่ได้ทั้งวันนะถ้าขี่แบบนี้นะ
ตอนนี้เราเลยจังหวัดลำปางมานิดนึงแล้วนะครับ กดตังค์ท่านหน่อยครับทุกคน นี่เขาเรียกว่าตลาดต้นยางนะครับ ซึ่งเป็นที่นิยมของคน จังหวัดลำปางเขาจะนิยมมาตรงนี้กันครับ นี่เราเจอตู้แล้วครับ แล้วก็ ออกเดินทางต่อครับ นี่เป้าหมายเหลืออีกประมาณสามนาทีที่ผมจะถึงครับ อยู่ตรงราชมงคลล้านนาลำปางครับ ถึงจุดหมายแล้วครับ อยู่ใกล้ๆตรงราชมงคลล้านนาลำปางนี่ครับทุกคน
ก่อนจะจบคลิปผมขอสรุปค่าน้ำมันให้ฟังเลยนะครับ ขามา แปดร้อย บาท ขากลับ หกร้อย บาท รวมยอดทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อย บาทครับทุกคน ถือว่าไม่แพงนะครับ แต่ผมจะเติมเผื่ออีก หนึ่งร้อย บาท เผื่อเอาไว้เที่ยวตามสถานที่ใกล้เคียงครับ และแล้วผมก็มาถึงจุดหมายอย่างปลอดภัยครับทุกคน อาจจะมาช้ากว่าชาวบ้านนิดนึงครับ เพราะว่าต้องจอดถ่ายคลิปนี่แหละครับ คลิปนี้ขอจบลงเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกคนครับ
หมอจอดถ่าย